อำเภอดีท่าศาลา เมืองน่าอยู่ มีกุ้งปูทั้งหาดทรายหลายสิ่งสรร ทั้งป่าไม้ อากาศดีมีครบครัน ผู้คนนั้นแสนดีไมตรีงาม มาวันนี้โรงถ่านหินจะมาสร้าง ทำใจควางเคว้งจิต คิดสับสน ถ่านหินมาพาคนเศร้า เฝ้าทุกทน มะเร็งปอดโรคมากล้น พ้นประมาณ
อัสสลามุอะลัยกุม
นี่เป็นขบวนของ เอ่อกลุ่มกัดการโรงไฟฟ้าถ่านหินจากหัวไส้นะครับวันนี้เดินมาส้มตบกับ พี่น้องที่ทารานะครับคึกคืนมากเลยข้างล่าง <laughs> มากันเยอะสัญลักษณ์ของหัวไส้ตรงสีดำนะครับแต่ว่าทาราเนี่ย ตรงสีเขียวขบวนข้างหลังคึกคักมากเลยครับมากันมารถบัสและก็รถกระบะไล่คันมากเลยครับ โอ้สนุกสนานมาก ก็จะไป ร่วมกันหน้าเวทีนะครับหน้าเวทีซึ่งมีเวทีใหญ่มากเลยอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวก็คงไปร่วมกันตรงนู้น
อับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์ อับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์
เบตงสะเดาระงู ชื่ออาบดุลเลาะห์ชัดเจน พูดภาษายาวีเป็นบ่าวที่ดีขององค์อัลเลาะห์
กตัญญูดูแล พ่อแม่ที่แก่ชราออกจากบ้านตีสี่ตีห้ามีปัญญาเลี้ยงครอบ ออกไปไหนออกไปไหน เขาไปกรีดยางออกไปไหนออกไปไหน เขาไปรับจ้างเขาไป
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
แบบอย่างของ
วันนี้เป็นนัดลางตาครับ ขบวนคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินของพี่น้องทารานะครับ อากาศร้อนมากแต่ว่าแถวยาวมากเลยครับ เริ่มกันตั้งแต่เช้านี่บ่ายเลยครับยังคึกคักมากเลยครับ วันนี้เนี่ยหนึ่งหมื่นรายชื่อหนึ่งหมื่นคนครับ ที่จะบอกว่าคนทาราไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหิน นี่กำลังเดินจับมือกันล้อมอำเภอท่าศาลานะครับซึ่งแบ่งเป็นสี่สาย มีทั้งนักศึกษาทั้งนักเรียนอะไรก็ พี่น้อง ชาวบ้านซึ่งเป็นกลุ่มคัดค้านโรงไฟฟ้า กำลังเป็นกระบวนกองยาว ไม่เครียดครับอันนี้ไม่เครียดสนุกเดินหน้าเพราะว่าไม่มีอะไรมากโรงไฟฟ้าถ่านหิน หยิกเป็นหลัก ไม่ครับ มาจากไหนครับ
มาจากชนะครับ
มาจากชนะ
ครับ <laughs> มันเกี่ยวพันกันแบบว่าคือถ้าถ้าถ้าท่าศาลามันเดือดร้อนก็หมายความว่า
ครับไม่ถึงมา
ชนะก็เดือดร้อนมันเกี่ยวพันกันแล้วครับอยากจะบอกกับพี่น้องชาวศาลา เรียกว่าพี่น้องทั่วประเทศว่าไอ้โครงการทุกโครงการที่รัฐบาลมาให้เรามานั้น มันเป็นโครงการแต่ว่าทำลาย มันไม่ใช่มันเป็นโครงการทางสัน
เป็นนักศึกษาพยาบาลนะคะแบบคือต้องคอยดูแลสุขภาพชุมชนอยู่แล้วนะคะก็มันอันตรายก็คือมันก่อมลพิษถึงจะมีรายได้ก็จริงแต่แต่อีกสิบปีข้างหน้าอะไรเราก็ต้องแบบได้รับมลพิษจากมันนะคะ
วันนี้ก็เลยต้องมา
มาต่อต้านค่ะ
มากันกี่คนน้องมากันกี่คนวันนี้
ก็ทั้งคณะค่ะ
มาทั้งสำนักเลยอันนี้อันนี้คณะอะไรคะนี่
ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้สัญญาณจับมือกันรอบอำเภอท่าลาเริ่มแล้วครับ เนี่ยครับเริ่มแล้วครับ เสียงไม่เอาไม่เอาคึกคักมากเลยครับ ครับ ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับคนท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่เอาครับตานิน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เออพวกเราที่มาพบกันวันนี้ หัวออกเดียวกันทั้งหมดพี่น้องเออทุกสิ่งบนโลกนี้ บนแผ่นดินนี้รถย่อนี่ ถ้าคิดให้ง่ายๆว่าคือพระเจ้าพี่น้องเรียกเนาะแต่ว่า เป็นสมบัติของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างให้กับเราเพื่อที่จะได้ดำรงชีวิตไม่ว่ามนุษย์หรือว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตต้นไม้อะไรก็มีชีวิต ใครที่ไปทำลาย สมบัติของอัลลอฮ์ เขาผู้นั้นแหละเป็นคนที่ทรยศกับอัลลอฮ์พี่น้อง
จึงได้ลงนามสัญญาประชาคมเครือข่ายประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถาบันการศึกษา ไม่เอาโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหิน สภาพทางภูมิศาสตร์ของบ้านเราจะเห็นว่ามันมีทางเล่ มีทางนา มีทางเขา
ใช่ครับ
นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ มันไม่มีบ้านเมืองในที่มันมีครบพันนี้ครับ
ถ้าเอาไฟฟ้า เราได้หนึ่งแต่เราเสียสี่ เพราะนั้นพี่น้องหน้าที่คิดได้เพราะว่า
ตามความเป็นจริงแล้วแผนพัฒนาตำบลก็ดีแผนพัฒนาชุมชนก็ดีต้องมาจากชาวบ้านเป็นหลักในการกำหนดอนาคตในการพัฒนาชุมชนในการพัฒนาท้องถิ่น
เจ้ามาจากไหน โรงไฟฟ้าถ่านหิน ทุกถิ่นเขาระอาเบือนหน้าหนี เจ้าพิษภัยโรคร้ายมากมายมี ที่ไหนไหนที่โน่นที่นี่เขาบี้ไล่มา เจ้าสนองประโยชน์หมายเพื่อนายทุน เจ้าสนองประโยชน์หมายเพื่อนายทุน แต่ชาวบ้านต้องวายวุ่นกันทั่วหน้า สารพัดสารพัดพิษสารพัดภัยร้ายนานา เจ้าเลือดเย็นเข็นฆ่าทั่วแผ่นดิน
ครับ บรรยากาศยังคึกคักครับข้างหลังผม นี่คือปฐมบท ของคนท่าลา ของคนนครนะครับ และคิดว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ยังจะต้องมีขึ้นอีก เพราะว่า คำตอบเนี่ยหลัดยังแม้คำตอบว่ายังยืนยันที่จะสร้างโครงการนี้อยู่ไหมแต่คนท่าลาคนนคร ข้อกำหนดอนาคตตนเองครับว่าคนนครคนท่าลาเนี่ยต้องการใช้ชีวิตที่มันแอบอิงกับธรรมชาติไม่ใช่ใช้ชีวิตที่มัน มีบรรยากาศที่สกปรกมีอากาศที่สกปรกมีมลพิษ ซึ่งชีวิตเขาไม่ได้ต้องการเป็นนั้น คนท่าลาต้องการกำหนดอนาคตของเขาเองครับ และก็หลังจากนี้ถ้ารัฐยังยืนยันที่จะสร้างคงมีบรรยากาศแบบนี้ขึ้นอีกครับสวัสดีครับ